เฮ้ย อะไรของเอ็งเนี่ย โอ้โห เอ็งต้องการอะไรเพื่อน <laughs> jump scare บ่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาเจอกับผมอีกแล้วมิสเตอร์อัครเดชสำหรับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Pixel Painter กันอีกแล้วนะฮะ มาอย่างต่อเนื่องก็จากครั้งที่แล้วนะฮะ เราก็ได้วาดตัวละครจากเกม Friday Night Funkin' กันไปนะฮะ เราวาดอะไรกันไปบ้างแล้วนะ วาด Boyfriend นะ Boyfriend นะ แล้วก็วาด Litty นะฮะ แล้ววันนี้ครับผมผมก็จะมาวาดสิ่งที่ทุกคนนั้นอยากให้ผมวาดเป็นอันดับหนึ่งนะตอนนี้เลยนะฮะ นี่ ใช่แล้วฮะ สิ่งที่ทุกคนขอมานั่นก็คือกาเซโร่นั่นเอง ถือว่าเป็นหนึ่งใน mod ที่ดีที่สุดสำหรับผมนะตอนนี้และเป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆที่สุดนะตอนนี้นะครับผมแบบชอบมากเทพไม่ไหวแล้วบ่อน้ำตาแตก โอเคฮะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน ทุกคนอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มิสเตอร์อัครเดชด้วยนะครับผม นี่อีกแค่หมื่นเดียวก็จะติด top แล้ว นี่เป็นไงเนาะโอเคฮะ เรามาหาห้องกันเลยดีกว่า โอเคฮะ เราก็ได้มาอยู่นะห้องห้องหนึ่งนะครับผม โจทย์ที่เราได้ก็คือ ผลไม้ อืมผลไม้เหรอ ผลไม้กาเซโร่เป็นตัวเขียวใช่ไหม ตัวเขียวเขียวขาวขาวเทาเทาๆ งั้นเอาเป็นเอ่อกีวีนะฮะ ผมคิดถึงกีวีวัตเตอร์โดเรมอน XD ลบจะวาด โอเคฮะ เรามาวาดกันเลยดีกว่า โอเคฮะ ก็สำหรับโจทย์ผลไม้นะฮะ เมื่อพูดถึงกาเซโร่ใช่ไหมฮะ สิ่งที่ผมนึกถึงอย่างแรกเลยก็คือกีวีนะฮะ เพราะว่ากาเซโร่เขาใส่หมวกสีน้ำตาลเนาะ แล้วก็ผมเป็นสีเขียว ผมก็เลยจับกาเซโร่นะฮะ มาวาดเป็นกีวีซะเลย ผมวาดง่ายๆเลยนะฮะ วาดกาเซโร่นะฮะ แต่งคอสเพย์เป็น <laughs> กีวีเลยนั่นเอง <laughs> สิ่งที่ยากสำหรับภาพนี้นะ นั่นก็คือผมนึกภาพกีวีไม่ออกทุกคน <laughs> คือมันนึกออกนะ แต่แบบลืมนะฮะว่ามันต้องวาดยังไงบ้างก็เลยแบบ เฮ้ย อะไรของเอ็งเนี่ย โอ้โห เอ็งต้องการอะไรเพื่อน <laughs> jump scare บ่ ถ้ากีวีภาพนี้มันดูประหลาดประหลาดก็ต้อง <laughs> ก็ต้องขออภัยทุกคนณที่นี้ด้วยนะครับผม เราไปรับชมกัน โอเคฮะก็ได้ประมาณนี้นะฮะอืมถือว่าทันไหมถือว่าทันแหละเนาะเพราะว่าเราเข้ามาตอนประมาณแปดหรือเจ็ดนาทีนี่แหละอืมภาพนี้น่ารักมากทุกคนมาแนวการ์ตูนน่ารักเลยนะฮะเฮ้ยแต่นี้ก็ใช้ได้นะเนี่ยอืมห้องนี้ไม่ใช่เล่นๆนี่ส้มอืมผมให้เออผมให้ภาพนี้แล้วกันนะเพราะว่าเขาดูบอกไม่ถูกอะสองภาพนี้มันสูสีนะฮะแต่ว่าผมให้ภาพแรกเนาะ <laughs> กาเซโลกีวีนะครับไอ้นี่ก็ใช้ได้นี่สตรอเบอรี่ว่าสตรอเบอรี่เป็นคนถือว่าใช้ได้นะฮะคุณหญิงเกรซโอเคภาพนี้มีภาพเดียวเอาไปเลยฮะอืมเนี่ยเมื่อเทียบจากภาพทุกคนนะฮะนี่ผลไม้แบบสวยงามอันนี้การ์ตูนน่ารักแล้ว <laughs> มาอย่างนี้กีวีกาเซโล นี่ผมให้ภาพนี้ครับทุกคนเฮ้ยไม่เอานะ เอ็งชนะได้ยังไงเนี่ย โอเคฮะแล้วก็มาอยู่อีกห้องแล้วนะฮะโจทย์ก็คือข่าวสารอืมกาเซโลกับข่าวสารเหรออืมวาดเป็นอะไรดีอะโอเคเหลือแปดนาทีแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคฮะโจทย์ที่สองนั้นก็คือข้าวสารนะฮะเอ้ยไม่ใช่ข่าวสารนะฮะสลักโจทย์นี้นะฮะช่วงแรกผมนึกไม่ออกว่าจะวาดอะไรแต่พอพูดจบปุ๊บดันนึกออกเฉยก็เลยวาดเป็นกาเซโร่นะฮะอยู่ในทีวีกำลังประกาศข่าวอยู่นั่นเองนั่นคือไอเดียที่อยู่ๆก็ปิ๊งขึ้นมานะฮะสำหรับทีวีก็จะวาดเป็นแบบเก่าๆย้อนยุคย้อนยุคหน่อยเนาะแล้วก็บรรยากาศสำหรับภาพนี้นะฮะผมจะใช้โทนสีให้มันดูแบบทึบๆเก่าๆหน่อยนะฮะเพื่อให้ภาพนั้นมันดูเข้ากับกาเซโร่ที่เป็นคนโทนสีทึบอะไรประมาณนั้นนะครับผมการไล่สีนะฮะภาพนี้จะใช้หลายระดับหน่อยเพราะว่ารายละเอียดภาพมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะฮะก็ใส่ใส่เพิ่มเพิ่มเข้าไปให้มันดูมีมิติแล้วก็มีอะไรมากขึ้นประมาณนั้นครับผมสำหรับภาพนี้โอเคฮะภาพนี้จะออกมาเป็นยังไงเรามารับชมกัน โอเคฮะก็ประมาณนี้นะฮะข่าวสารผมก็วาดเป็นประมาณว่ากาเซโร่นะฮะอยู่ในทีวีเนาะแล้วก็กำลังประกาศข่าวอยู่ดูเป็นประกาศข่าวอยู่เนาะโอเคฮะก็ประมาณนี้เนาะโอเคอืมว้าวสวยมากคนนี้สวยมากทุกคนโอ้โหผมเจอคนเก่งนะฮะสวยมากสวยมากกกนหายวัตเตอร์อืมภาพนี้ผมให้อันนี้ละกันเป็นหนังสือพิมพ์นะฮะสื่อถึงข่าวสารได้ดีอืมภาพนี้ผมให้เอ่อ อันนี้แล้วกัน น่ารัก โอเคฮะ ผมต้องบอกเลยว่าผมต้องให้เขานะฮะ ภาพนี้สุดยอดมาก ภาพนี้ต้องชนะนะฮะ โอเค เราก็ได้ผู้ชนะมาแล้วนะฮะ นี่คนนี้ต้องให้เขาเลย โอเคฮะ เราก็มาอยู่นะ ห้องสุดท้ายนะครับ ซึ่งโจทย์ก็คือกลายพันธุ์ อืมเอาเป็นว่าผมจะวาดเป็นกาเซโร่นะฮะ ครึ่งร่างคน ครึ่งร่างควันของเขานะฮะ หรือว่าร่างวิญญาณนั่นเอง ก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าจะวาดได้หรือเปล่า ถ้าวาดได้นี่คือสุดยอดไปเลย โอเค เรามาเริ่มกัน ก็สำหรับภาพสุดท้ายนะฮะ โจทย์ที่ได้ก็คือกลายพันธุ์นะฮะ ผมจะวาดเป็นกาเซโร่นะฮะ ครึ่งหนึ่งเป็นร่างคนนะฮะ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเป็นร่างวิญญาณของเขาหรือว่าร่างควันนั่นเอง แล้วก็จะวาดเต็มกระดาษเลยนะฮะ เพื่อที่จะสื่ออารมณ์ออกมาให้ได้มากที่สุด ภาพนี้คือแบบตั้งใจมากทุกคน เป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆ เพราะงั้นภาพสุดท้ายเราต้องจัดเต็มนะฮะ ก็จะวาดเป็นเขากำลังยิ้มนะครับ แบบมีความสุข ถึงแม้ว่าร่างกายนั้นจะกลายเป็นควันครึ่งหนึ่งไปแล้วก็ตามอะไรประมาณนั้นนะครับผม ก็สำหรับภาพนี้จะเป็นยังไง เราไปรับชมกันครับผม โอเคฮะ ก็เสร็จแล้วนะฮะ กาเซโร่เป็นแบบกำลังกลายพันธุ์นะฮะ เป็นร่างวิญญาณหรือว่าร่างควันนั่นเอง นี่ผมให้ภาพนี้นะเฮ้ยภาพนี้ปีศาจ อันนี้ปีศาจแมวเมียว โอ้โหทำไปเล่นไปทุกคน ไม่ใช่เล่นๆนะฮะห้องนี้กลายพันธุ์เหรอผมให้อันนี้แล้วกันนะ มันดูดุดันดีไอ้นี่เออ สวัสดีฮะ ผมให้ภาพนี้นะฮะ อืม อันนี้ก็จะเป็นกาเซโร่ของเรานะครับผมที่กำลังกลายพันธุ์เป็นร่างวิญญาณ <laughs> มันได้อยู่ไหม น่าจะ น่าจะได้แหละเนาะ อันนี้เท่นะฮะ เป็นภาพแบบสองสี แต่ว่าสื่อเป็นภาพคนหันข้างนะ ถือว่าใช้ได้เลย ห้องนี้ทำเล่นไปมีแต่คนวาด เออ what the อะไรเนี่ย อันนี้ อันนี้คืออะไรอะทุกคน เฮ้ย อะไรเนี่ย เอาเดี๋ยวก่อนโหวตก่อน ผมให้คนนี้นะฮะ ปีศาจกลายพันธุ์ โอเคฮะ แล้วก็ชนะไปนะครับผม ขอบคุณครับแม่ดีใจกาเซโร่ชนะอ่ะถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ โอเคฮะ แล้วก็มาสรุปกันเลยดีกว่าสำหรับวันนี้นะฮะ เราก็ชนะไปสองแพ้ไปหนึ่งเนาะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะ แล้วสำหรับวันนี้เพชรที่ได้มาก็คือหนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งห้าอะไรหนึ่งหนึ่งห้านะฮะ หรือว่าหนึ่งร้อยสิบห้าโอเค เราไปที่เฉลียงกันนะฮะ โอเค เราก็จะมาโปรโมทภาพนี้นะฮะ ถือว่าเป็นภาพที่ใช้ได้เลย อือได้ได้อือภาพนี้แหละ เราจะไม่โปรโมทหมดนะฮะ เพราะว่าเราจะไปช้อปปิ้งด้วยเงินหกสิบห้าบาทที่เหลือเนาะอ่าฮะซื้อชุดแบ็คแมนนะฮะ เหลือสิบห้าบาท ว้าว <laughs> โอเคฮะ เป็นยังไงกันบ้างชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ